เพื่อให้เศรษฐกิจไทยเติบโตและก้าวขึ้นสู่เวทีการแข่งขันระดับโลกได้อย่างยั่งยืน การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดตั้งท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายไว้ที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง และแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งใหม่ของไทย และประเทศอุตสาหกรรมใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้พัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งที่ตั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และดำเนินการปรับปรุงการก่อสร้างท่าเรือให้ใหญ่ และทันสมัยที่สุด เพื่อรองรับความต้องการใช้ท่าเรือขนถ่ายสินค้าเหลวจากกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี บริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและสินค้าทั่วไป ซึ่งเฟส 1 และเฟส 2 มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 3,000 ไร่ ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2535 และ 2542 ตามลำดับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความจุในการขนถ่ายสินค้าก๊าซธรรมชาติ และสินค้าเหลวของท่าเรือมาบตาพุดซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นได้อีก 19 ล้านตันต่อปี ในอีก 20 ปีข้างหน้า โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 บนเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่ ตั้งอยู่ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง จึงได้ถูกเสนอและได้รับการอนุมัติโครงการแล้ว โดยจะเริ่มต้นก่อสร้างได้ในปีพุทธศักราช 2566 และคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ภายในปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งหลังจากการดำเนินโครงการนี้จะสามารถพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ และเป็นนกลไกขับเคลื่อนการลงทุนใน EEC รวมถึงสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศได้อีกด้วย โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 เป็นนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืน โดยเน้นให้ความสำคัญในการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านระดับเสียง ด้านคุณภาพอากาศ ให้อยู่ในระดับมาตรฐานความปลอดภัย และยังจัดให้มีระบบตรวจสอบคุณภาพน้ำทะเล ระบบนิเวศชายฝั่ง อย่างเช่น แหล่งปะการัง เป็นประจำสม่ำเสมอ
แล้วก็เน้นความต้องการของชุมชนนะครับ จะมีการสำรวจความต้องการของชุมชน ชุมชนอยากได้อะไร อยากให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมเอง หรืออยากให้ทางสำนักงานนิคมเนี่ยเข้าไปร่วมในกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ในการพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมอาชีพ อนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่ง อนุรักษ์แหล่งปะการัง หรือทำปะการังเทียมนะครับ
นอกจากนี้ยังจัดประชุมโรงงานผู้ประกอบการและชุมชนรอบๆพื้นที่ เพื่อเข้ารับฟังผลการดำเนินงาน และรับฟังข้อเสนอแนะจากชุมชน เพื่อนำมาพัฒนาอยู่ร่วมกันกับชุมชนให้ดีขึ้น รวมถึงการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน เช่น กิจกรรมปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดชายหาด กิจกรรมนำวัสดุอุปกรณ์ในการทำประมงที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มาสร้างสรรค์เป็นค้างปลูกผักกินในครัวเรือนเป็นต้น
ในการพัฒนาต่างๆเนี่ยรวมถึงการพัฒนาพื้นที่เราก็จะพัฒนาถึงระบบการให้บริการนะฮะให้เป็นมาตรฐานสากล รวดเร็วทันสมัยนะครับ และก็ยังห่วงใยสิ่งแวดล้อมพัฒนาไปด้วยกันอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืนตามแนวทางนโยบายของการนิคมด้วยครับ
จากผลการดำเนินงานของโครงการที่ผ่านมา การตรวจวัดระดับเสียงพบว่ามีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศพบว่ามีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การตรวจวัดสภาพปะการังพบว่าส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และหากสนใจเยี่ยมชมโครงการก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือแวะมาด้วยตัวเองที่สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดได้